หลังจากที่เอารถไปซ่อมประมาณ 2 อาทิตย์ วันนี้ก็กลับมาที่ศูนย์เดิม มาถึงก็นั่งรอรถก่อนแป๊บนึง รอเขาเช็คสภาพ เช็คใบเสร็จ เช็คอะไรต่างๆ เอกสาร ระหว่างรอเราก็อาจจะซื้อของได้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ แต่เราไม่มีตังค์ซื้อหรอกมันแพง รอพนักงาน ระหว่างรอก็สั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มได้ นี่สั่งฟรีกินฟรีทุกอย่างเลยที่ BMW ศูนย์นี้เป็นศูนย์เล็กๆนะ เป็นศูนย์ซ่อมอย่างเดียวไม่ได้มีแบบขายด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบมีที่นั่งนิดนึงเล็กน้อย อันนี้ก็รถเราซ่อมเสร็จแล้ว เดินดูรอบๆรถนิดนึง แล้วก็ดูรอยตรงที่เราเคลมไว้เมื่อครั้งที่แล้วนี่มันบุ๋มอย่างนี้ ตอนนี้ใหม่แล้ว เป็นแบบนี้เลย ทำสีใหม่เรียบร้อย แล้วก็เดินไปเห็นตัวกระดาษเขาแปะว่า อย่าเพิ่งจับสีมันยังไม่แห้ง แต่จริงๆมันแห้งแล้วแหละเขาแปะไว้เฉย ตรวจรถเสร็จแล้วก็รับกุญแจขับรถกลับบ้านได้เลย